ฮัลโหล สวัสดีครับกลับพบกับฟุ่มเฟือย Channel หนึ่งครั้งนะครับ วันนี้ผมมากับนี่ครับแม็กทั้ง 3 ตัวของผมนะครับ เครื่องยิงตะปู เครื่องยิงแม็ก เครื่องยิงอะไรก็แล้วแต่จะเรียกนะครับ ก็เป็น 3 ตัวที่ผมมี ตัวแรกก็คือเจ้าตัวนี้ที่ใช้กับปั๊มลมนะครับ ยี่ห้อ Red King นะ ซื้อมาตั้งแต่แรก ๆ ที่ผมเริ่มทำไอตัวงานไม้เนี่ยนะครับ ตัวนี้ยิงได้ถึง F50 นะครับ ตัวนี้ตะปูขาเดี่ยวในบ้านเราก็คือใช้ได้เกือบทุกไซส์เลยนะครับ ส่วนตัวนี้ก็คือทาง IMAX ส่งมาให้ ตัวนี้ยิงได้สูงสุดก็คือ F32 นะครับ ซึ่งในบ้านเราก็จะมีที่ F30 นะครับ แต่ตัวนี้ข้อดีก็คือมันยิงขาคู่ได้นะ เป็นตัวเดียวใน 3 ตัวนี้นะครับที่ยิงขาคู่ได้ ขาคู่นี่ยิงได้ถึง 25 มิล ส่วนตัวล่าสุดก็คือเจ้าตัวนี้นะครับของ GDYTOol นะครับ ตัวนี้ยิงขาเดี่ยวได้ถึง F50 นะครับ เท่ากับเจ้าตัวนี้เลย แล้วก็เป็นแบบไร้สายนะครับ นี่คือ 3 ตัวที่ผมจะเอามาพูดถึงวันนี้นะครับ ถามว่าทำไมต้องพูดถึงก็เพราะว่าจากที่ผมรีวิวเจ้า 2 ตัวนี้ไปเนี่ยนะครับ ก็จะมีคนเข้ามาคอมเมนต์หรือเข้ามาพูดคุยกันเยอะว่าอันนี้ยิงไอ้นั่นได้ไหมไอ้นั่นยิงนี้ได้ไหมหรือบางคนก็อาจจะเข้ามาแสดงความคิดเห็นว่าเอ้ยโอ้ไอ้นี่แพงจังไอ้นี่ถูกไอ้นี่เบาไอ้นี่แรงอะไรเงี้ยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่มีอะไรที่มันผลิตมาเพื่อทำได้ทุกอย่างอยู่แล้ว มันไม่มีตัวไหนที่มันทำออกมาแล้วมันคือมัน perfect กับทุกงานทุกแบบที่เราใช้อยู่แล้วนะครับ มันก็ต้องเลือกให้เหมาะกับงาน ไม่ได้หมายความว่าเป็นเพราะเขาส่งมาให้ผมรีวิวผมเลยมี 3 ตัวนะครับ จริง ๆ แล้วหลังจากที่ผมมีตัวเนี้ยผมก็อยากจะได้ตัวอื่นเหมือนกันนะครับ เหมือนที่บ้านคุณมีรถ คุณก็มีทั้งมอไซค์มีทั้งรถยนต์ คุณคงไม่เอามอไซค์ไปขี่ตากฝนถูกไหมครับ คุณก็เลือกที่จะเอารถยนต์ไปขับเวลาฝนตกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งไอ้ทางเครื่องมือช่างก็เหมือนกันครับ ไม่งั้นคงไม่มีคลังแสงอยู่ในช็อปของคุณนะผมก็จะมาพูดถึงสำหรับคนที่โอเค อาจจะเคยจับปั๊มลมแต่อาจจะไม่เคยจับเจ้าตัวไฟฟ้า หรือว่าเจ้าตัวที่เป็นไร้สายนะครับ ผมก็เลยจะเอา 3 ตัวเนี้ยนะครับมาพูดถึงนิดนึงนะครับ จะเรียกว่าเป็นเปรียบเทียบเล็ก ๆ นิดนึงก็ได้ เพื่อให้คนที่ยังไม่เคยลองใช้ หรือยังไม่เคยมีเนี่ยจะได้ตัดสินใจได้ว่าควรจะเริ่มมีตัวไหนก่อน หรือว่ามีแล้วหรือจะเพิ่มตัวไหนดีอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เริ่มแรกนะครับเริ่มจากราคาก่อนเลย เพราะว่าอันนี้คือส่วนที่สำคัญที่สุดในการตัดสินใจด้วย ราคาเนี่ยถ้าเทียบเป็นตัวเฉพาะตัวเครื่องยิงนะครับเจ้าตัวนี้นะครับจะมีราคาที่ถูกที่สุดก็จะมีตั้งแต่ประมาณ 500 ถึงประมาณพันกว่าๆขึ้นอยู่กับลักษณะของลูกที่มันใส่ได้นะครับแต่ตัวนี้มาซื้อมานานแล้วน่าอยู่ที่ประมาณ1,100ส่วนตัวนี้นะครับ IMAX เนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวที่ถูกมากนะถ้าพูดถึงในอรรถประโยชน์ที่มันทำก็คือมันได้ทั้งขาเดี่ยวแล้วก็ขาคู่เนี่ยในราคาประมาณ 1,100 ก็ถือว่าทำราคาได้ถูกมาก ก็คือไล่เลี่ยกัน แต่ทีเนี้ยความแรงอาจจะต่างกันนิดหน่อยเดี๋ยวค่อยว่ากันอันนี้พูดเรื่องราคาก่อน แล้วก็ตัวนี้ถ้าในกลุ่มนี้นะครับถ้าเป็นตัวเครื่องอย่างเดียวเนี่ยตัวนี้ก็จะแพงสุดก็อยู่ที่ประมาณตัวเครื่องมันรวมแบตด้วยนะครับก็อยู่ที่ประมาณ 4,400 4,500 แต่ทีเนี้ยคุณจะเอาราคามาเป็นตัวโอ้โห ตัวนี้แพงจังไอ้ตัวนี้ถูกจังไอ้ตัวนี้ใช้ได้อะไรเงี้ยแล้วคุณก็ซื้อเลยมันไม่ใช่นะครับคุณก็ต้องมาพิจารณาอย่างอื่นอีกอย่างเช่นความแรงของมันถ้าเทียบ3ตัวนี้นะครับตัวที่แรงที่สุดนั่นก็คือปั๊มลมนะครับไม่ต้องสงสัยเลยเพราะว่าแรงอัดของลมเนี่ยค่อนข้างสูงมากรองลงมาก็จะเป็นตัวไร้สายเพราะตัวนี้เนี่ยเป็นไร้สายที่เป็นระบบลมด้วยนะครับตรงนี้จะเป็นกระบอกลมอยู่ตรงด้านนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีความแรงส่วนตัวที่แรงน้อยสุดก็จะเป็นตัวนี้นะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยตัว IMAX แบบใช้ไฟฟ้าเนี่ยนะครับมันไม่ได้เป็นปั๊มลมนะครับเป็นลักษณะคล้ายๆกับระบบสปริงมากกว่านะครับมันก็จะความแรงสู้เจ้าสองตัวนี้ไม่ได้นะครับจบไปนะเรื่องของความแรงนะครับต่อมาเรื่องการใช้งานเรื่องจุกจิกดีกว่าเพราะว่าเรื่องนี้สำคัญมากเพราะว่าบางทีเนี่ยคุณซื้อของดูที่ราคาอย่างเดียวแต่ว่าไม่ได้ดูว่ามันเอามาแล้วมันมีปัญหาอะไรไหมนะครับตัวปั๊มลมที่ผมเจอนะครับเรื่องจุกจิกเรื่องเดียวก็คือเรื่องของตัวปั๊มลมเองอย่างเช่นตัววาล์วมันไม่แน่นนะมันเริ่มเสื่อมสภาพเนี้ยนะครับก็จะต้องเปลี่ยนนะแล้วก็สายที่มันจะขาดง่ายนะครับสายปั๊มลมมันอยู่ในช็อปมันโดนลมโดนแดดหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับตัวสายมันก็เปื่อยไปตามอายุงานของมันนะครับก็มีรั่วมีซึมมีอะไรไปเรื่อยนะครับก็ต้องเปลี่ยนนะครับตัวนี้ผมก็เปลี่ยนไปละส่วนเจ้าตัวแม็กไฟฟ้าเนี่ยนะครับตั้งแต่ใช้มาก็ยังไม่เจอนะยังไม่เจอจุดที่มันจะต้องมีปัญหาจุกจิกนะครับแม้กระทั่งแจมนะคือลูกแจมก็ยังไม่เคยเจอนะครับตัวนี้ก็ถือว่าใช้ดีอยู่ส่วนตัวนี้นะครับตัวไร้สายปัญหาจุกจิกที่ผมเจอก็ไม่มีครับมีมากสุดก็คือเคยลูกติดบ้างมันจะติดตอนที่แบบเวลาเราเปลี่ยนลูกแล้วเราลืมดูว่ามันมีค้างอยู่ข้างในไหมแล้วเราก็เปลี่ยนอันใหม่แล้วเราก็ไปยิงนะครับมันอาจจะทำให้มันติดได้ก็อันนี้ก็จะเป็นที่ผมเองด้วยนะครับเรามาดูเรื่องของ งานที่มันเหมาะนะครับเหมาะสมกับเจ้าสามตัวนี้นะครับตัวแรกเนี่ยน่าจะเหมาะกับทุกงานนะครับเพราะว่ามันยิงได้ทุกไม้เลยนะครับแต่ข้อเสียหลักๆของมันก็คือมันเคลื่อนย้ายลำบากเพราะฉะนั้นก็เหมาะกับทำในพื้นที่ที่เดียวจะทำใน shop หรืออะไรก็แล้วแต่ที่ปั๊มลมมันอาศัยอยู่นะครับบางคนบอกว่าอ้าวจะไปไหนก็เอาปั๊มลมไปด้วยสิจะไม่ยากอะไรสมมติถ้าเกิดคุณซ่อมเตียงที่บ้านจะเอาอยากยิงตะปูสัก3ทีพอถามว่าคุณจะลากปั๊มลมลากไอ้เครื่องนี้ขึ้นไปชั้น2ชั้น3เพื่อเอาไปยิง3ทีหรือเปล่าผมว่าไม่แน่นอนนะครับคุณก็จะใช้วิธีอื่นอย่างเช่นยิงสกรูเอาตะปูต่ออะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นซึ่งมันจะต่างกับ2ตัวนี้ที่มันทำได้ง่ายๆเลยต่อมานะครับตัวนี้ลักษณะงานก็คือเป็นงานเบาๆไม้อ่อนๆไม้บางๆนะครับแล้วก็พื้นที่แคบๆนะครับเพราะว่าเจ้าตัวนี้ค่อนข้างจะเหมาะมากกับพื้นที่แคบออกไปสมมติว่าคือซ่อมแซมในบ้านเนี่ยตัวนี้จะเหมาะมากนะครับเพราะว่ามันได้ทั้งขาเดี่ยวขาคู่ใน shop เองเนี่ยผมอาจจะไม่ได้หยิบตัวนี้บ่อยนะครับเพราะว่าผมเองเนี่ยนะก็จะใช้ตัวนี้เพราะผมเคยหยิบตัวนี้ไปใช้นะครับไปทำชั้นอะไรสักอย่างเนี่ยแล้วตัวนี้มันเข้าไม่รอดเพราะด้วยความที่มันสูงกว่ามันหนากว่าความสูงนะครับตัวนี้มันสูงน้อยกว่ามันเข้าได้ง่ายกว่าก็จะใช้ตัวนี้ เนี่ยนี่คือข้อดีของมันก็คือมันเล็กกระทัดรัดหน่อยนะครับแล้วมันก็ใช้ในพื้นที่จำกัดได้นะสำหรับงานเบาๆนี่คือมันเอาอยู่นะครับได้ทั้งขาเดียวขาคู่ ส่วนเจ้าตัวนี้นะครับข้อดีของมันก็คือความแรงเนี่ยมันสู้เจ้าตัวนี้ได้นะครับในเรื่องของไม้เนื้ออ่อนแม้มันยิงขาเดียวเนี่ยมันยิงได้ถึง F50 เพราะฉะนั้นมันก็ยิงได้เกือบทุกอย่างนะครับแล้วก็มันเคลื่อนย้ายง่ายนะเหมาะกับงานอย่างเช่นที่แบบต้องเคลื่อนย้ายเคลื่อนที่ไปมาพื้นที่สูงก็ขึ้นได้ หรือพื้นที่ที่ไม่มีไฟฟ้าใช้นะครับไม่มีปั๊มลมไม่ต้องเสียบปลั๊กอะไรเงี้ยนะครับตัวนี้มันจะเหมาะมากนะครับหรือแม้กระทั่งใน shop เองเนี่ยนะครับใช้ตัวนี้บ่อยเพราะว่าไม่ต้องมากลัวลากสายไฟฟ้า หรือว่ามาลากสายลมไขว้ไปไขว้มาเวลาเราทำงานนี่หรอไหมครับเกี่ยวโต๊ะเกี่ยวอะไรวุ่นวายนะครับผมก็ใช้ตัวนี้มันก็จะง่ายสุดนะครับก็คือความสะดวกเนี่ยตัวนี้จะดีที่สุด แต่ว่าข้อเสีย เริ่มถึงข้อเสียเลยแล้วกันนะครับเริ่มจากตัวนี้ก็ได้ ข้อเสียของเจ้าตัวนี้ก็คือมันใหญ่ แล้วก็มันก็หนัก แล้วก็ในลักษณะงานบางอย่างที่มันในพื้นที่จำกัดเนี่ยตัวนี้ก็จะสู้อีก 2 ตัวไม่ได้นี่คือข้อเสียของเขานะครับก็ต้องแลกมาเพราะว่ามันแลกมาด้วยความแรงนะไอตัวปั๊มลมนี้นะครับก็ต้องเข้าใจมันด้วยนะครับต่อมาข้อเสียของตัวนี้ก็คือมันแรงน้อยสุดนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเรา จะยิงมันเนี่ยบางทีเราต้องเอามือกด มือกดหัวมันไว้อย่างที่บอกต้องใช้ 2 มือในการทำงาน มันก็จะทำให้ความสะดวกในการทำงานเนี่ยมันลดลง แล้วก็สายไฟเนี่ยบางครั้งเนี่ยนะครับถ้าเกิดมันสั้นไปในพื้นที่ที่เราใช้เราก็ต้องมีปลั๊กพ่วงอีกนะครับก็อาจจะเพิ่มความจุกจิกเข้ามาอีกนิดหน่อยนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้ข้อเสียนะครับก็คือมันต้องมีปั๊มลมตลอดคุณจะไปไหนโดยที่ไม่มีปั๊มลมคุณจะถือมันไปโดดๆไม่ได้เลยนะครับตัวมันทำอะไรไม่ได้เลยนะถ้าไม่มีปั๊มลมอีกอย่างหนึ่งนะนอกจากต้องมีปั๊มลมแล้วลมก็ต้องมีอยู่ในปั๊มด้วยนะครับเพราะฉะนั้นมันจะเสียเวลาในเรื่องของการรอลมเนี่ยรอปั๊มลมเนี่ยค่อนข้างนานนะถ้าพูดถึงความสะดวกในการใช้งานที่เร็วที่สุดคือเจ้าตัวนี้นะครับคือตัวนี้เสียบปลั๊กก็คือใช้ได้เลยนะครับตัวนี้ถ้าแบตหมดก็คือต้องรอชาร์จใช่ไหมครับตัวนี้ไม่มีลมก็ต้องรอแต่ตัวนี้บ้านคุณคงไม่มีใครบ้านโดนตัดไฟนะเสียบปลั๊กก็คือใช้ได้เลยนะครับตัวนี้คือเร็วสุดโอเคข้อดีข้อเสียเรียบร้อยก็คือ3ตัวนี้นะครับยังไงก็ตามนะครับถ้าเกิดคุณยังไม่มีเครื่องยิงเลยสักตัวเดียวคุณลองพิจารณาดูอย่างเช่นตัวนี้ถ้าคุณจะซื้อคุณต้องมีตัวมันด้วยแล้วก็ต้องมีปั๊มลมด้วยปั๊มลมก็อยู่ที่ประมาณ 2,000 3,000 ถ้าเอาลมแรงๆเก็บได้เยอะๆเครื่องเงียบๆก็แพงขึ้น 4,000 5,000 นะจนถึง 8,000 เป็นหมื่นก็มีนะครับตัวปั๊มลมเนี่ยนะครับแต่มันก็จบเหมือนกันนะครับแต่ด้วยราคานะตัวมันไม่แพงแต่ตัวปั๊มลมอ่ะจะแพงตรงนั้นส่วนเจ้าตัวนี้นะครับถ้าเกิดคุณยังไม่มีเครื่องแล้วคุณจะซื้อตัวนี้ไปแล้วก็งานที่บ้านหรืองาน DIY ที่คุณทำเนี่ยเป็นงานเล็กๆนะครับใช้ไม้อัดไม้สนธรรมดานะครับผมว่าตัวนี้ก็พอแล้วแล้วมันก็ได้ทั้งขาเดียวขาคู่มันก็ค่อนข้างจะครบเครื่องในราคาแค่ 1,100 บาทนะครับอันนี้คือจบเลยไม่ต้องมีปั๊มลมนะจบที่ราคานี้เลยส่วนตัวต่อมานะครับเจ้าตัวไร้สายเนี่ยมันเหมือนกับเป็นตัวที่เอามาแก้ทางเจ้า2ตัวนี้คือ2ตัวนี้ต่อให้มันถูกมันดียังไงมันก็ยังมีสายทั้งคู่มีทั้งสายลมมีทั้งสายไฟแต่ตัวเนี้ยมันมาตอบโจทย์ด้วยความสะดวกสบายมันเป็นการซื้อความสะดวกสบายที่ตัวมันแต่ก็แลกมาด้วยราคาที่สูงกว่าแต่มันก็ได้ความแรงคือของทุกอย่างเนี่ยมีราคาและราคามันก็มากับคุณภาพที่มันได้3ตัวเนี้ยความคุ้มค่าคุ้มราคาเนี่ยพอกันหมดเลยผมไม่รู้จะแยกไงแต่ตัวเนี้ยอาจจะดีหน่อยตรงที่ว่ามันถูกกว่าแบรนด์ดังๆพวก Makita Milwaukee อะไรเงี้ยนะครับตัวนี้ก็ถูกกว่าเขาก็อยู่ที่ทุกคนเลือกใช้นะครับว่าจะเลือกใช้ตัวไหน คือด้วยความที่เขาก็ให้ผมมารีวิวของตัวนี้เขาก็ให้ผมมารีวิวของผมก็เลยถามว่านี่เดี๋ยวผมจะทำคลิปนะครับมีข่าวจะฝากไหมนะครับก็เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันนะครับก็บอกมาว่าทาง IMAX เนี่ยนะครับก็จะมีสินค้าที่เป็นแบตก้อนเดียวใช้ได้กับหลายๆเครื่องเนี่ยครับตอนนี้ก็เริ่มมีมาเยอะแล้วนะครับทางแบต 20 โวลต์เนี่ยนะครับก็จะมีทั้งสว่านมีทั้งเครื่องตัดหญ้ามีเครื่องตัดกิ่งอะไรพวกนี้นะครับก็จะมีหลายตัวนะครับที่ทาง IMAX กำลังทำเรื่อยๆนะครับเขาบอกทั้งตัวที่เป็นแบต 20 โวลต์ธรรมดาแล้วก็แบตที่เป็น 20 โวลต์กับสว่าน brushless ด้วยนะตัวนั้นก็จะมีเครื่องมือเข้ามาเรื่อยๆเพราะฉะนั้นถ้าใครมีเครื่องมือของ IMAX ที่เป็น 20 โวลต์นะครับก็เตรียมตัวนะครับมันจะมีของเข้ามาให้คุณได้ใช้เรื่อยๆนะครับทาง IMAX เขาบอกมานะครับส่วนทาง GDYTOol นะครับก็ฝากมาว่าประมาณเดือนพฤศจิกเนี่ยนะครับจะมาแน่ซึ่งก็จะมาแบบเต็ม steam เลยทั้งตัวที่เป็นใช้แบตกับ Makita นะครับขาเดี่ยวขาคู่เลยใครที่สอบถามกับทางร้านไว้นะครับเขาบอกว่ามีคนสนใจเยอะเพราะฉะนั้นก็ต้องรีบจับจองนิดนึงนะครับทางร้านบอกว่าเอามาก็จำนวนจำกัดเพราะฉะนั้นแล้วก็ยังมีตัวอื่นที่เกี่ยวกับงานเย็บงานยิงตะปูพวกนี้นะครับมีทั้งตะปูแบบอุตสาหกรรมเลยแบบเครื่องตะปูใหญ่ๆเลยนะครับแบบยิงทำบ้านได้เลยนะก็เป็นปั๊มลมไร้สายใช้แบตกับ Makita ได้ด้วยนะครับตัวนั้นดีมากใครอยากดูรีวิวเจ้าตัวที่พูดถึงนี่ก็รอสักพักหนึ่งนะครับก็อาจจะได้เจอรีวิวในช่องผมนะครับนี่คือข่าวที่แต่ละแบรนด์เขาฝากกันมา ก็ผมว่านะครับเราช่วยกันสนับสนุนคนไทยดีกว่าทั้งการสร้างแบรนด์ตัวเองหรือการนำเข้ามาจำหน่ายนะครับถ้าเกิดเราช่วยกันสนับสนุนเนี่ยแบรนด์เขาก็ไปต่อได้เขาก็สามารถนำเข้าของเข้ามาได้ขายเราในราคาที่ถูกแล้วก็มีการรับประกันมีบริการหลังการขายทั้งสองงานเนี่ยนะครับคือเรื่องของความจริงใจเรื่องของการบริการของลูกค้าเนี่ยคนไทยด้วยกันนะครับรับรองได้เลยว่าเขาไม่ยอมทำให้แบรนด์เขาเสียชื่ออยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็ช่วยกันอุดหนุนแล้วกันนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับฟุ่มเฟือย Channel ขอลาไปก่อนนะครับถ้าชอบกดไลค์นะครับถูกใจฝากกด Subscribe ได้นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย